ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย เครื่องแน่น จัดเต็ม ครบรสทั้งเปรี้ยว เค็ม หวาน กินแบบน้ำก็สดร้อนคล่องคอ กินแบบแห้งก็เข้มข้นถึงเครื่อง มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ หมักหมูแดงกันก่อน นำสันนอกหมูและหนังหมูใส่ชาม ใส่น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส เกลือป่น ผงชูรส กระเทียม พริกไทยป่น และสีผสมอาหาร คลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้ากันดี ปิดฝาหมักทิ้งไว้ 3-5 ชั่วโมง ใส่หมูแดงพร้อมน้ำหมักลงในกระทะ เติมน้ำเปล่า เปิดไฟกลาง พอเดือดช้อนฟองออก ลดไฟให้อ่อน ต้มจนหนังหมูนุ่มดี แล้วคีบออกพักไว้ ส่วนสันนอกหมูหมั่นกลับด้านจนสุกทั่วกันทั้งชิ้น นำขึ้นพักให้เย็น หั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้ เติมน้ำตาลทรายในน้ำต้มหมูที่เหลือ เคี่ยวต่อจนงวดข้นเล็กน้อย ทำน้ำซุปกันต่อ ต้มน้ำให้เดือด ใส่กระดูกเอียเล้งลวก ตามด้วยรากผักชี กระเทียม พริกไทยขาวบุบ ปรุงรสด้วยเกลือและผงซุปก๋วยเตี๋ยว ใส่หัวไชเท้า รอเดือดแล้วช้อนฟองออกให้หมด หรี่ไฟ เคี่ยวจนรสชาติกลมกล่อม ตอนน้ำซุปกำลังเดือด ลวกหมูสับพอสุก ตักขึ้นเตรียมไว้ ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว และถั่วฝักยาวในน้ำเดือด พอสุกสะบัดให้แห้ง แล้วคลุกกับน้ำมันกระเทียมเจียว ใส่หมูแดง หนังหมู ลูกชิ้น และไข่เป็ดต้มยางมะตูม ใส่หมูสับที่ลวกไว้ ตามด้วยกุ้งแห้ง ไชโป๊ น้ำตาลมะพร้าว พริกป่น น้ำปลา ถั่วลิสง บีบมะนาวสด และผักชีฝรั่งซอย แล้วเติมน้ำซุปหอมๆลงไป โรยกากหมูเจียวกรอบๆ แล้วเสิร์ฟร้อนๆ หรือจะกินแบบแห้ง ราดน้ำหมูแดงบนหมูแดงเล็กน้อย ก็เลือกอร่อยได้ตามชอบค่ะ เส้นเหนียวนุ่ม หมูแดงหอมๆ น้ำซุปเข้มข้นครบเครื่อง รสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย ที่ใครได้ลองก็ต้องหลงรัก